สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับเหมียวที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองค่ะ สาขาของเราตั้งอยู่ข้างๆกับโรบินสันบุรีรัมย์นะคะ มาง่ายมากเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะเข้ามาชมรถนะคะ ตอนนี้มีรถใหม่ สองพันยี่สิบสอง เข้ามาให้ได้ดูได้ชมกันหลายรุ่นหลายคันแล้วก็หลายสีเลยทีเดียวนะคะ จากช่วงเวลาที่เรารอรถกันมานานๆตอนนี้ก็รถก็เริ่มทยอยเข้ามาให้ได้ดูได้ชมกันแล้วนะคะ รถที่มาเนี่ยเป็นรถที่จองตามออเดอร์นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังจดๆจ้องๆอยู่ยังไม่ได้จองนะไม่มีรถให้นะคะ ช่วงนี้ใช้เวลารอรถหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะ วันนี้นะคะเป็นคันที่อยู่ทางด้านหลังของเหมียวนี่เองนะคะ เป็นสี่ประตูยกสูงเกรด Z นะคะ สี่ประตูยกสูงเกรด Z โฉมใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะคะ จะพาไปชมกันว่า เปลี่ยนโฉมอะไรยังไงตรงไหนบ้างนะคะ ว่าสวยงามกันแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามเหมียวไปชมเลยค่ะ ค่ะสำหรับรุ่นโมเดลที่เหมียวจะพามาชมในวันนี้นะคะ เป็นสี่ประตูเกรด Z นะคะ จะเป็นรุ่นยกสูงของสี่ประตูเกรด Z นะคะ รุ่นนี้นะจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ให้เลือกนะคะ ราคาเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูจุดเปลี่ยนนะคะของโฉม สองพันยี่สิบสอง นะคะ เกรด Z คันนี้นะคะ ว่ามีจุดเปลี่ยนตรงไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ จากทางด้านหน้านะสังเกตตรงกระจังหน้าก่อนตรงนี้นะคะ ที่เป็นกระจังหน้าก็ยังคงเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมสองชั้นมาให้อยู่นะคะ แต่ว่าสองชั้นตรงนี้ถ้าเป็นในโฉมเดิมมันจะเป็น เขาเรียกว่ามันจะเป็นเขี้ยวที่ยาวกว่านี้ อันนี้มันก็จะเป็นเขี้ยวที่สั้นลง แล้วก็จะมีในส่วนตรงนี้มันจะเป็นพวกสีมันจะมีสีเทาตัดนะคะ นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกรอบนะกรอบไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นโฉมเดิม สองพันยี่สิบเอ็ด เขาจะเป็น สีดำนะ ตรงนี้นะคะ ของ ในแบบของ สองพันยี่สิบสอง เขาจะให้มาเป็น สีออกเทาๆนะคะ สีจะอ่อนลง นะคะ ยังคงความสวยงามให้มาเหมือนเดิมนะคะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ที่เปลี่ยนใหม่แบบสังเกตได้เลยก็จะเป็นในในส่วนของล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบแปด เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า จะเปลี่ยนลายมาใหม่สำหรับลายของโฉม สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเขากวางนะคะ แต่ว่าจะเป็น ในส่วนของสีเนี่ยจะเป็นโทนโทนสีออกสีเงินๆนะคะ จะยังไม่ใช่สีทูโทนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูขนาดซีรีส์ยางกัน ยางก็ยังคงเป็นของบริสโตนแท้นะคะ บริสโตนแท้จากโรงงานมาให้นะคะ เป็นล้อแม็กแท้ของ Isuzu นะคะ ขนาดซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ อันนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ จะเป็นสีโทนสว่างที่ใครๆก็ชอบเรียกว่าเป็นสีอมตะนะคะ จะเป็นสีที่ดูยังไงก็ไม่เก่าเนาะ ทำความสะอาดง่ายด้วยสำหรับสีบรอนซ์เงินนะคะ และในส่วนของในรุ่นยกสูงไม่ว่าจะเป็นแคปหรือสี่ประตูก็จะยังคงมีในส่วนของบันไดข้างมาให้ แล้วก็จะมีกันชนท้ายนะแบบ built-in มาให้นะคะ ในส่วนของกระบะท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบขึ้นรูปชิ้นเดียวนะคะ นะคะ กว้างขวางมากแล้วก็สามารถ ขนย้ายหรือว่าใส่สัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับรุ่นสี่ประตูก็จะเหมาะกับ ลูกค้าที่ครอบครัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าจะ สามารถนั่งได้ถึงห้าที่นั่งนะคะ แล้วก็มีกระบะท้ายที่กว้างสามารถขนสัมภาระได้นะคะ ก็เรียกว่าขนได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ จุดสังเกตเฉพาะรุ่นของเขาก็จะมีให้เหมือนเดิมที่ฝาท้ายนะคะ เขาจะเขียนชื่อรุ่นเขาไว้อยู่ตรงนี้นะคะ เกรด Z ก็คือเป็นตัว Z แปะอยู่ที่ ฝาท้ายของกระบะ นะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันนะคะ ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของภายในนะคะสี่ประตูยกสูงเกรด Z นะคะ ยังมีความสวยงามและหรูหรามาให้เช่นเดิมนะคะ แผงข้างประตูตรงนี้นะคะ ยังบุนุ่มมาให้อีกเช่นเดียวกันนะคะ แบบเดินด้ายสีขาวนะคะ จุดเด่นที่สำคัญเลยนะคะ ที่เปลี่ยน ในโฉม สองพันยี่สิบสอง นะคะ จะเป็นการออกแบบเบาะที่นั่งแบบใหม่นะคะ แล้วก็จะเป็น เทคโนโลยี Coolmax นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เบาะที่นั่งที่ช่วยระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าเป็นการออกแบบ เบาะที่นั่งมา มาใหม่นะคะ ซึ่งเป็นการออกแบบที่ ทำให้โอบกระชับสรีระของผู้ขับขี่ได้เป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงลักษณะที่เราขับใช้ความเร็วอยู่ในการเข้าโค้งหรืออะไรต่างๆ เราจะไม่รู้สึกว่าทำไมตัวเราหลุดไปจากเบาะที่นั่ง เพราะว่าเหมือนมันเขาเรียกว่าถ้าจะอธิบายแบบเข้าใจหน่อยก็คือเหมือน เรานั่งๆอยู่แล้วมันมี มีเบาะที่นั่งมีอะไรโอบกระชับกอดเราไว้ไม่หลุดจากเบาะที่นั่งแม้แต่แม้ว่าเราจะใช้ความเร็ว แล้วก็เข้าโค้งอยู่นั่นเองนะคะมันก็จะทำให้เราเกิดความมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะคะ ระบบขึ้นเขาลงเขานะคะออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันพวกนี้ก็มีมาให้หมดเลยนะคะ ในส่วนของ เอ บี เอส นะคะตอนนี้ Isuzu ให้ตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะคะมีทุกรุ่นแล้วตอนนี้นะคะ ในความพิเศษของเกรด Z นะคะเขาก็จะยังมีระบบ Cruise Control ให้เหมือนเดิมนะคะตรงนี้นะคะ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ของเราขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะคะใช้งานง่าย ส่วนระบบความบันเทิงหน้าจอตรงนี้นะคะของเราจะเป็นขนาดเจ็ดนิ้วนะคะมาพร้อมกับกล้องมองหลังคือเขาจะทำงานคู่กันนะคะเวลาที่เราเข้าเกียร์ อาร์ หรือเกียร์ถอยจอดนะคะมันก็จะปรากฏที่หน้าจอนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะคะจะมีเกียร์ถอยอยู่ด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะ แอร์นะคะก็จะมีเพียงสามปุ่มนะคะออกแบบมาให้ ผู้ขับขี่นะคะสามารถใช้งานได้ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องโดยสารทางด้านหลังกันนะคะ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าห้องโดยสารทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังกว้างขวางมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับสี่ประตูนี้คือค่อนข้างที่จะนั่งสบายมันก็คืออารมณ์มันจะคนละอย่างกับ กับแคปนะถ้าลูกค้าเคยใช้งานมาเนี่ยมันจะต่างกันแน่นอนนะคะ ตรงนี้พื้นที่ด้านหลังตรงนี้ถ้าในรุ่นสี่ประตูมันก็จะกว้างกับแคปอยู่แล้วเนาะสำหรับลูกค้าที่ ก็ในส่วนของเบาะที่นั่งด้านหลังนะคะความพิเศษของเกรด Z เนี่ยเขาก็จะมีเป็นแอร์หลังมาให้แล้วนะคะก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะคนนั่งตอนหลังนะต้องการชาร์จแบตก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้เลยนะคะ ปุ่มล็อกเด็กซ้ายขวาก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะคะตรงนี้นะคะ หลายๆท่าน สงสัยนะคะก็คือ ปุ่มนี้มีไว้ทำไมก็คืออ่าเขาเรียกว่าชิ้นล็อกนี้หมายถึงว่าเป็นการล็อกเด็กไม่ให้ตกรถกันเด็กตกรถนั่นเองนะคะเด็กซนประมาณ สามสี่ ขวบถ้าเกิดว่ามานั่งตามลำพังที่ห้องโดยสารนะทางด้านหลังนะโดยไม่มีผู้ใหญ่ดูอยู่นะคะเขาสามารถ เปิดประตูนะคะตรงนี้นะคะเด็กสามารถเปิดแล้วก็ตกรถได้นะคะถ้าเราไม่ได้ล็อกตรงนี้นะคะ ส่วนวิธีการใช้งานนะคะ ก็แค่เลื่อนปุ่มสีดำลงมาข้างล่างให้สุดนะคะ และเวลาลงจากรถอย่าลืมคืนข้าวด้วยนะคะ ต้องเอ่อเลื่อนขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ไม่งั้นจะก็จะเกิดปัญหาว่าเปิดประตูรถไม่ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สี่ประตูยกสูงเกรด Z โฉม สองพันยี่สิบสอง ของเราคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ จุดเปลี่ยนอาจจะไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าราคาก็เปลี่ยนเหมือนกัน เนื่องจากว่าราคาเดิมที่เราใช้กันอยู่นะคะ ตั้งแต่เปิดตัวมาช่วง สองพัน สองพันสิบเก้า เนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนราคาเลยนะ เนื่องจากมีช่วงโควิดเข้ามาที่เขายังตึงราคาให้เรา ก็เพิ่งจะได้มีการปรับราคาในช่วงนี้ที่เขียนคิ้วทาปากมานะคะ ก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนหรือ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่อยากจะสอบถามแคมเปญนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเหมียวได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ เหมียวนะจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายประจำอยู่ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ สาขาของเราอยู่ข้างๆกับโรบินสันบุรีรัมย์นั่นเองนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมหรือว่าติดตามผลงานนะคะ การถ่ายทำคลิปของเหมียวนะคะ ก็ สามารถทักทายหรือสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ จะเป็นการแอดไลน์หรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ในส่วนของแคมเปญนะคะ เราก็จะมีแคมเปญออกรถใช้เงินน้อยเหมือนเดิมนะคะ ดาวเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังใช้ได้กับรถทุกรุ่นของ Isuzu นะคะ ถามว่าใช้เงินน้อย ก็คือจะเป็นการดาวเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถได้ทุกรุ่นนะคะ บางรุ่นก็ใช้เงินแค่หลักพันก็มีนะคะ หมื่นต้นๆ หมื่นสองหมื่นก็มีนะคะ จะขึ้นอยู่กับราคารถนั่นเองนะคะ แคมเปญก็จะมีทั้งขับฟรี เก้าสิบ วันช่วยผ่อน สิบสอง เดือนนะคะ ออกรถใช้เงินน้อยหรือว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับกลุ่มอาชีพพิเศษอย่างเกษตรกรพ่อค้าแม่ขายนะคะ พนักงานประจำพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจข้าราชการต่างๆนะคะ เรามีดอกเบี้ยพิเศษที่รองรับ หรือว่าในส่วนของลูกค้าที่ ทำอาชีพที่ไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ ไม่ได้เดินบัญชีหรือไม่มี statement นะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษาหรือว่าสอบถามเหมียวก่อนได้นะคะ ของเรา มีแคมเปญรองรับหรือว่ามีไฟแนนซ์รองรับสำหรับกลุ่มลูกค้าทุกกลุ่มอาชีพเลยนะคะ คือสามารถออกรถได้นะคะ ถ้าสงสัยยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามหรือปรึกษากันเข้าก่อน ก็ในส่วนของเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะสอบถามผ่าน Facebook Fanpage นะคะ เหมียวใช้ชื่อว่าเหมียวอีซูซุบุรีรัมย์นะคะ ไป search แล้วก็เข้าไปดูข้อมูลทางเพจได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย